ข่าวนี้เผยแพร่ทางไทยรัฐออนไลน์เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีที่แล้วนะคะ อียิปต์นะคะ ปัจจุบันเป็นประเทศมุสลิม อียิปต์เผยค้นพบพระพุทธรูปในวิหารเก่า การค้นพบทางโบราณคดีแต่ละครั้ง คือการไขความกระจ่างประวัติศาสตร์ของอารยธรรมโบราณ ให้ข้อมูลเชิงลึก อันมีค่าเกี่ยวกับวัฒนธรรม ความเชื่อ และการปฏิบัติของผู้คนในอดีต สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ชนรุ่นหลังเข้าใจว่า อารยธรรมที่แตกต่างกันมีปฏิสัมพันธ์ และมีอิทธิพลต่อการพัฒนากันและกันอย่างไร อียิปต์ประกาศการค้นพบรูปปั้นพระพุทธรูปจากยุคโรมัน ที่วิหารในเมืองโบราณ เบอร์นิคี บนชายฝั่งทะเลแดงของอียิปต์ นอกจากจะสำคัญต่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม แต่ยังส่งเสริมความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม เพราะการพบพระพุทธรูปในวิหารเก่าแก่ของอียิปต์บ่งบอกถึงอิทธิพลของอินเดียที่มีต่อวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ ทีมนักโบราณคดีของโปแลนด์และสหรัฐอเมริกา ที่ทำงานสำรวจในพื้นที่เมืองเบอร์นิคี มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เผยว่าพระพุทธรูปดังกล่าว ทำด้วยหิน สูง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เป็นรูปพระพุทธเจ้า ประทับยืนถือฉลองพระองค์ส่วนหนึ่งไว้ในพระหัตถ์ซ้าย มีรัศมีรอบพระเศียร และมีดอกบัวอยู่ข้างๆ อีกทั้งยังพบคำจารึกในภาษาสันสกฤต ที่ย้อนกลับไปถึงยุคของจักรพรรดิฟิลิปชาวอาหรับตรงกับคริสตศักราช สองร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองร้อยสี่สิบเก้า และเหรียญสองเหรียญในศตวรรษที่สอง จากอาณาจักรของราชวงศ์สัตวาหนะ ของอินเดียตอนกลาง นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า รูปปั้นพระพุทธรูปนี้ อาจถูกแกะสลักในท้องถิ่นเมืองเบอร์นิคี และอุทิศให้กับวิหาร โดยพ่อค้าผู้มั่งคั่งหนึ่งคน หรือมากกว่าจากอินเดีย ซึ่งการค้นพบนี้ มีข้อบ่งชี้สำคัญหลายประการ ของการเชื่อมโยงเส้นทางการค้า ระหว่างอียิปต์ และอินเดียในยุคโบราณ ประเทศที่เคยเป็นเมืองพุทธมากมายหลายแห่งได้สูญหายไปจากประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะ เมืองที่เปลี่ยนไปเป็นรัฐอิสลามนั้น จะทำลายรากเหง้าเดิม ทำลายอารยธรรม ทำลายโบราณวัตถุ ทำลายโบราณสถานทุกอย่าง แล้วก็เริ่มต้นปีแรกของรัฐอิสลามในแผ่นดินนั้นๆ ตัวอย่างใกล้บ้านเราก็คือ เกาะมาลดีฟ ที่เคยเป็นเมืองพุทธมาก่อน แต่นักโบราณคดีก็มีการอนุรักษ์โบราณวัตถุ พระพุทธรูปเก่าแก่ เอาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของ มาลดีฟ แต่คนที่เคร่งศาสนาอิสลามก็บุกเข้าไปเผาทำลาย อ้างว่าตามรัฐธรรมนูญการปกครองของประเทศมาลดีฟนั้น ไม่อนุญาตให้มีรูปปั้น รูปเคารพของศาสนาอื่น นี่คือแนวคิดที่แตกต่างกันระหว่างศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธ ดังนั้นใครที่คิดว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีนั้นผิดนะคะ เพราะวันหนึ่งท่านจะไร้แผ่นดินอยู่ บ้านที่ท่านเรียกประเทศไทยในวันนี้ จะถูกเปลี่ยนชื่อไปในวันข้างหน้า ลูกหลานท่านจะเหยียบแผ่นดินนี้ไม่เต็มสองเท้า ดิฉันฝากให้คิด พิจารณาและช่วยกันดูแล รักษาเผยแพร่ข่าวสารภัยศาสนาต่างๆ ให้พี่น้องร่วมชาติ ชุมชนต่างๆ ได้รู้จักกันแพร่หลายให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐออนไลน์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ